โดยปกติแล้วเนี่ยช่วงหยุดยาวเนี่ยผมจะไม่ค่อยเดินทางนะครับ แต่ว่าปีนี้ได้ตั๋วฟรีมาวันนี้เราจะเดินทางไปไต้หวันกันนะครับ เราเดินทางกันวันที่ 29 กรกฎาคมนะครับ แล้วก็จะกลับมาวันที่ 2 สิงหา ซึ่งจริงๆแล้ววันที่ 28 ก็เป็นวันหยุดแล้วก็คนเดินทางค่อนข้างเยอะนะครับ วันนี้คนจะน้อยกว่านิดนึง เวลาเดินทางนะครับก็แนะนำให้พกปากกาไปแต่สมมุติว่าถ้าไม่มีเนี่ยก็ขอกับเจ้าหน้าที่ได้นะครับ ทางการบินไทยเขาใจดีมีปากกาเตรียมไว้ให้ เขาคงรู้แหละว่าหลายคนไม่มีปากกาไปนะครับ มันจะมีเอกสาร 2 ใบนะครับ ใบซ้ายกับใบขวา เราต้องกรอกเอกสารใบขวาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ประเภทของวีซ่าก็คือจะเป็น visitor นั่นเองนะครับ ส่วนใบซ้ายเนี่ยถ้าไม่ได้มีอะไรจะต้องสำแดงเนี่ยก็ไม่ต้องกรอกนะครับ ช่วงที่ไปจะเป็นหน้าร้อนนะครับ อากาศจะค่อนข้างร้อนพอๆกับเมืองไทยเลย แต่จะแบบมีความแห้งๆนิดนึง แล้วก็จะมีฝนตกแล้วก็มีมรสุมอยู่บ้างนะครับ ก็อาจจะเจอฝนบ้างในบางวันนะครับ พอลงเครื่องมาเรียบร้อยนะครับ เราก็เดินตามป้าย arrival ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องไปผ่านตม.เพื่อตรวจเอกสารนั่นเอง เดินมาเราจะเจอป้าย arrival and pan quarantine นะฮะ ก็คือผ่านช่องนี้เขาจะมีขอสแกนกระเป๋าเรานิดนึง หลังจากนั้นเราก็ไปต่อแถวตรวจผ่านตม.นั่นเองครับ เราจะต้องไปต่อแถวที่เป็น non citizen นะครับ เป็นป้ายสีน้ำเงินลักษณะนี้นะครับ แต่ว่าถ้าใครหาไม่เจอว่าหัวแถวมันอยู่ไหนนะครับ พยายามหาไอ้เสาสองเสาเนี่ยที่เขียนว่า non citizen นะครับ แล้วก็ไล่ไปดูว่าท้ายแถวมันอยู่ไหน แล้วเราก็ต่อแถวนั่นเองนะครับ เพราะว่าวันที่ผมไปคนค่อนข้างเยอะแล้วก็ยืนกันมั่วมากนะครับหลังจากผ่านตม.เรียบร้อยแล้วเราก็มารอเอากระเป๋านะครับ ก็ลองเช็คดูว่าสายการบินที่เรานั่งมาเนี่ยกระเป๋าออกช่องไหนนะครับ วันนี้คนก็เยอะนิดนึง พอได้กระเป๋าเรียบร้อยแล้วก็ออกมาด้านนอกนะครับ เดี๋ยวเราจะนั่ง MRT เข้าเมืองกัน แต่ว่าช่วงที่ผมไปเนี่ยมันจะมี Lucky Draw นะครับ เราสามารถเข้าไปกรอกข้อมูลไว้ก่อนก็ได้ หรือว่าเราจะไปที่บูธก็ได้นะครับ บูธจะอยู่ทางขวามือตรงบูธลักษณะตรงนี้นะครับ เขียนว่าไต้หวัน The Lucky Land นั่นเองนะครับ ก็ไปกรอกข้อมูลตรงนี้ก็ได้ แล้วก็ไปเล่นเกมลุ้นรางวัลกันนั่นเอง แต่ว่าลุงม้าดวงไม่ค่อยมีเท่าไหร่ตอนนี้เรากำลังจะเดินไป MRT นะครับ เราก็เดินตามป้าย MRT แล้วก็ The High Speed Rail ได้เลยนะครับ ก็เดินไปเรื่อยๆ จะเห็นตรงนี้มีทั้งบันไดเลื่อนหรือลงลิฟต์ก็ได้นะครับ แล้วแต่เดินมาเรื่อยๆนะครับ เราจะเจอตู้ขายตั๋วนั่นเองนะครับ มันจะมีแบบเป็น Single Ticket ก็คือตั๋วขาเดียว หรือว่าจะซื้อเป็น IC card ก็ได้นะครับ บัตรก็เอาเข้าใจง่ายๆ ก็คือเหมือนบัตร Rabbit บัตรรถไฟฟ้าเมืองไทยนั่นเองนะครับ สามารถนั่งรถไฟนั่งรถบัสหรือซื้อของตามซูเปอร์ได้นั่นเองนะครับบัตรก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ เราก็แตะเข้าไปแล้วก็เข็นกระเป๋าผ่านไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปนั่ง MRT รถไฟฟ้าเข้าเมืองกัน อันนี้จะเป็น MRT นะครับ เราจะอยู่ A12 นะครับ เราจะนั่งไปที่ A1 ไทเป Main Station นะครับ ใช้เวลาประมาณเบ็ดเสร็จแล้วประมาณ 1 ชั่วโมง ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับ อันนี้เป็นการเดินทางมาไต้หวันครั้งแรกของผมเลยนะครับ ซึ่งผมก็ลืมถามว่าโรงแรมต้องออกประตูไหนนะฮะ ดังนั้นผมก็ต้องพยายามออกไปที่ถนนก่อน แล้วเดี๋ยวจะเปิด Google Map นะครับ เพื่อจะเดินไปโรงแรม วันนี้เราพักที่ Click Hotel นะครับ โรงแรมจะอยู่ชั้น 5 จะเป็น Budget Hotel นะครับ ซึ่งมันราคาจะไม่แพงมาก แต่ว่าอยู่ติดสถานีใหญ่นั่นเอง เอ๊ะพนักงานที่นี่ทำไมดูตัวใหญ่วะ
มาถึงก็ปากดีเลยนะคะ
อันนี้จะเป็นห้องพักนะครับ เข้ามาจะมีโต๊ะมีตู้เย็นอยู่บริเวณนี้นะครับ แล้วก็จะมีเตียง เตียงก็จะมีทั้งเตียง twin หรือเตียงแบบเป็นเตียงใหญ่เตียงเดียวก็มีนะครับ มีโทรศัพท์อยู่หัวเตียง มีทีวี แล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับ จะมีสุขภัณฑ์ มีล้างหน้า แล้วก็มี shower นั่นเองนะครับ ประมาณนี้
นี่แหละขนมปังเกาสง
เออแต่ว่าจริงๆถ้าจะอร่อยคือต้องอุ่นมันเป็นขนมปังแบบ fresh bake อะ
<laughs> แล้วคือแบบถ้าอร่อยต้องอุ่นคือจังหวะฉีกเสร็จแล้วอ่า
ใช่ ใช่เขาบอกว่าถ้าอะไรต้องอุ่นอะคือเขาบอกมันจะนุ่มมาก นุ่มจริง
อืม อืม
นุ่มไหม เนาะเออ
ถ้าอบน่าจะดีมาก
ใช่เขาบอกว่าถ้าอยู่ยังไม่อบอ่ะให้อยู่แช่ช่องฟรีซไว้นะแต่คือนั่นคือแต่ก็คือเขาบอกอย่างเงี้ยกินก็อร่อยแล้วคือทางร้านเหลืออยู่สามแผ่น
อืม
กูก็เลยซื้อมาสองแผ่น
นี่วันสุดท้าย
แผ่นรองสุดท้ายแต่เนี้ยคือมันมีแบบ
แผ่นหลังสุดท้าย
อืม
ทามามึงฉีกชิมก็ได้นะอันเนี้ยมันจะมีหน้าแบบ
อืม
ไม่เล่นดูหิวอะ
ไม่หิวไม่หิว
อ่ะฉีกด้านนี้ชิมด้านนี้ก็ยังไม่ได้กัด
บนเครื่องกินพาสต้าหรือมัสมั่น
มัสมั่นแกงแก้วตาของนี่เหรอร้อนแรง
อร่อยไหมมัสมั่น
ใครได้ อืม
ก็ถ้าดูจาก Google Map นะครับ จากไทเป Main Station นะ ถ้านั่งรถไปขับรถไปประมาณ 49 นาที แต่ถ้านั่งรถไฟประมาณ 22 นาทีนะ เป็น High Speed นะ จะไปอยู่ที่ Outlet นะครับ อันนี้มันจะเป็นบริเวณ Outlet อันนี้นะครับ มันก็จะมีร้านไอ้ขนมปังร้านนี้อยู่ นี่ร้านที่บอกนะครับ ร้านนี้ นี่หน้าตาประมาณนี้ที่ Outlet นะ เพราะว่าจริงๆที่ไทเปมันไม่มี เขาบอกว่ามันเป็นแบบร้านดังของเกาสงที่อยู่อีกเมืองหนึ่งของไต้หวันนั่นเองนะครับ จากโรงแรมที่อยู่ไทเป Main Station นะครับ จะเดินไปหรือว่าจะนั่ง MRT ไป 1 สถานีไปลงซีเหมินติงก็ได้นะครับ ก็จะเป็นย่าน hip hip ก็คือจะเป็นย่านที่แบบวัยรุ่นมานะครับ วันที่มาก็คือเป็นเสาร์อาทิตย์ คือจะปิดดึกกว่าปกตินิดนึงนะ เพราะว่าปกติเขาจะปิดประมาณ 4 ทุ่มนั่นเอง เรามาถึงก็ประมาณ 4 ทุ่มกว่านิดๆแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวหาอะไรกินง่ายๆ วันนี้เดี๋ยวลองบะหมี่ที่เขาบอกว่าอร่อยๆกันให้มาลอง มีมาตั้งแต่ปี 1975 แล้ว
ลวกปากแน่
เอาใกล้ๆก่อนเอาใกล้ๆก่อน ว้าโอ้ยเหี้ย โดนมือยังร้อนอ่ะ
ที่ร้านเนี่ยมันจะมีถ้วยเล็กถ้วยใหญ่นะครับ ที่เห็นอยู่นี่คือถ้วยเล็กนะครับ แล้วก็จะบอกว่ามันร้อนมากนะครับ เวลาจะทานก็ระวังนิดนึงนะ ระวังแบบลวกปากนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวจะไม่รับรสอะไร ก็คือรอให้มันเย็นนิดนึงนั่นเองนะครับ ก็โดยรวมก็ถือว่าโอเค ถือว่ามาชิมสักครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะมากินชานมไข่มุกกันนะครับ อันนี้จะเป็นเจ้าสีฟูถังนะ ซึ่งจริงๆร้านนี้จะมีที่เซ็นทรัลเวิลด์ด้วยนะครับ ร้านนี้จะจุดเด่นของเขาคือไข่มุกเขาจะทำสดนั่นเองนะครับ แต่ว่าโดยส่วนตัวเราชอบที่เซ็นทรัลเวิลด์มากกว่านะ แต่ว่าร้านชานมไข่มุกที่เนี่ยมันมีขายไก่ทอดด้วย ซึ่งที่ไทยมันไม่มีนะ แล้วไก่ทอดเนี่ยดันอร่อยนะครับ เป็นแบบของดีซะงั้น วันนี้ก็เดินทางมาเหนื่อยแล้วก็เลยตัดสินใจเดินกลับโรงแรมนะฮะ ก็วันพรุ่งนี้ค่อยมาเดิน night market ที่ซีเหมินติงอีกรอบหนึ่งแล้วกันขากลับแล้วก็แวะเซเว่นนะครับ ซื้อชานมเจ้าดังนะ ซึ่งตรงเนี้ยมันมีที่ไทยด้วยแต่ว่าผมรู้สึกว่าอันเนี้ยที่ไต้หวันอร่อยกว่า
หลัง3 ทุ่มค่ะก็จะมีมื้อแจกฟรี เราก็เลือกได้ว่าเราจะกินรสอะไร
หลัง3ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะครับ ที่โรงแรมเขาก็จะมีบะหมี่สำเร็จรูปให้ก็ได้1คนต่อ1ถ้วยนะเขามีน้ำร้อนให้เรียบร้อยเสร็จเลยนะครับ สวัสดีวันที่2ในไทเปนะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะเดินทางไปที่ หอรำลึกเจียงไคเชกนะครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คในไทเปนั่นเองนะครับ ก็ตอนแรกว่าจะนั่งรถเมล์ไปนะ แต่ว่าดูใน Google Map แล้วต้องยืนตากแดดรออีกประมาณ 20 นาทีกว่ารถเมล์จะมานะฮะ ดังนั้นก็เลยตัดสินใจนั่งแท็กซี่ไปนะครับ แท็กซี่ที่เนี่ยสตาร์ท 85 นะครับ เป็นค่าเงินของไต้หวัน ก็คูณประมาณ 1.1 1.2 นั่นเองนะครับ เวลาคูณไปว่ามันประมาณเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มิเตอร์ก็ไม่ได้วิ่งเร็วเท่าไหร่ ก็โอเคแหละ ก็ไป 3 คนกับเพื่อนนะฮะ ก็จากตรงไทเป Main Station ไปเจียงไคเชกประมาณ 90 เหรียญไต้หวันละกันประมาณนี้ ที่เห็นอยู่ด้านหน้าเนี่ยก็คือหอรำลึกเจียงไคเชกกันนะครับ ก็จะเป็นประธานาธิบดีคนแรกของไต้หวันนั่นเองนะครับ มองลงไปจากหอรำลึกเจียงไคเชกด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็น National Theater นะครับ ด้านขวามือจะเป็น National Concert Hall นั่นเอง จากหอรำลึกเจียงไคเชกนะครับ เราจะไปที่หัวซาน 1914 ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่านะ แต่ search แบบนี้และกันเวลา search Google Map นะครับ เป็น Creative Park นั่นเองก็จะเป็นแบบเป็นโซนที่แบบถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์จะมีแบบพวกงาน art อะไรเงี้ยมาจัดแสดงเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ว่าเรามาช่วงเช้าก่อนเที่ยงนั่นเอง เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปที่อื่นต่อ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่น่ามาถ่ายรูปแล้วก็มาเดินเล่นนะครับ ก็จะมีร้านค้าแบบเปิดเป็นอีเวนต์ pop-up เยอะแยะมากมายเลยนะครับ พอเดินเล่นบริเวณแถวๆนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปที่ต่อไปนะครับ ก็จะไม่ไกลสามารถเดินไปได้นะครับ ชื่อซินเทนนะครับ ก็จะเป็นตึกที่มันมีของขายแบบเยอะสิ่งมาก เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าเป็นยังไงนะครับ ที่ตึกนี้นะครับ ชั้น B2 จะเป็น food court นะครับ ส่วนชั้น 9 เนี่ยก็จะเป็นร้านอาหาร ซึ่งความพลาดของผมก็คือมาแบบช่วงเที่ยงๆพอดี ดังนั้น แทบจะทุกร้านคนเต็มไปหมดเลย food court ก็คนก็เยอะนะฮะ แต่ว่ามันมีร้านที่ว่างอยู่ก็คือ Marvel Pick นะครับ ก็เลยเลือกรับประทานร้านนี้แล้วกันนะฮะ แล้วก็อาหารก็ถือว่ารสชาติใช้ได้นะครับ แล้วก็ portion ก็คือขนาดจานมาค่อนข้างใหญ่ แล้วก็ราคาไม่แรงจนเกินไปหลังจากทานข้าวเรียบร้อยแล้วเราก็เดินลงมานะครับ เดินบันไดเลื่อนวนมาเรื่อยๆนะครับ จะเป็น ร้านขายของเล่นมีกล่องสุ่มเยอะแยะมากมายนะครับ ในแต่ละชั้นก็จะเป็นแบบของเล่นแบบมีกล่องสุ่ม มีแบบเป็นกาชาปองด้วยแบบเป็นตู้หมุนๆนะครับ ตรงนี้เราสามารถเอาแบงค์ไปหยอดแลกเหรียญได้นะครับ แล้วก็หยอดตามจำนวนเหรียญที่เขาเขียนระบุไว้นะ ใส่ให้ครบอย่างตู้เนี้ยใส่ 5 เหรียญนะ ด้านซ้ายเนี่ยใส่ 3 เหรียญ ด้านขวาใส่อีก 2 เหรียญ หลังจากนั้นพอใส่ครบแล้วเราก็หมุนนะ ลูกกาชาปองมันก็จะออกมานะครับ คือของเล่นแบบเยอะแยะมากมายเลยที่นี่
ออกไหมออกไหมอ่า
ได้ดัมโบ้
นอกจากกล่องสุ่มแล้วนะครับ พวก figure พวกโมเดลต่างๆที่ห้างเนี้ยก็มีนะครับ ก็สามารถมาเลือกซื้อกันได้ และที่สำคัญสมมุติถ้าซื้อของที่ห้างเนี้ยนะ จะสามารถทำ tax refund ได้ซื้อถึง 2,000 นะครับ ก็เอาใบเสร็จไปยื่นเพื่อไปขอ tax refund เงินตรงนี้จะได้คืนที่สนามบินนะครับ แต่ว่าบางห้างหรือบางร้านค้านะครับ สามารถได้เงินคืนทันทีเลย ที่ตึกนี้นะครับ นอกจากของเล่นที่เราจะมาดูแล้วนะครับ มันก็ยังมีอย่างอื่นให้เราเลือกชม พวกแผ่นเสียง เครื่องเสียง เครื่องใช้ไฟฟ้า หรือว่าของใช้ในบ้านต่างๆ มันก็มีให้เราเลือกซื้อเลือกหากันนะครับ เผื่อใครจะแวะมาตึกนี้ หลังจากนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะไปร้านกาแฟกัน ซึ่งจริงๆร้านกาแฟร้านนี้เราต้องทำการจองมาก่อนนะ แต่ว่าวันที่ไปก็คือไม่รู้ว่าต้องจองมาก่อนนะครับ ถ้าใครจะไปก็จองไปก่อนนะ สามารถ search ใน Google นะครับ search ชื่อร้านเขาไปเลย แล้วก็กดจองโต๊ะได้เลยนะครับ จากตึกที่เราเดินเมื่อกี้เดินมาก็ประมาณ 20 นาทีนะ แต่ว่าวันนี้ผมมาโดยแท็กซี่ แต่ว่าสมมุติว่าถ้าใครจะนั่งแท็กซี่มาผมแนะนำนิดนึงนะ อาจจะต้องหาชื่อร้านแล้วก็เป็น address เป็นภาษาจีนนิดนึงให้เขาอ่านง่ายๆหน่อย เพราะว่ากว่าผมจะเรียกแท็กซี่ได้เนี่ยหลายคันมากนะ เพราะแบบเหมือนว่าเขาอ่านไม่ออกว่าเราจะไปไหน เพราะว่าร้านมันแบบเป็นร้านแบบอยู่ในหลืบๆ แล้วก็แบบไม่ได้แบบเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของไต้หวันขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าร้านนี้ถือว่าเด็ดอีกร้านหนึ่ง ถ้าใครเป็นสายกาแฟ drip นะ ก็อยากให้มาลองร้านนี้นะครับ เขา drip ออกมาได้ดีมากๆนะครับ อร่อยเลย ส่วนลาเต้ก็แบบอารมณ์นุ่มๆเบาๆ กินง่ายๆนะครับ ส่วนใครชอบกินขนมนะ ผมแนะนำตัวทีรามิสุแบบร้านนี้ถือว่าอร่อยเลย หลังจากกินกาแฟเรียบร้อยแล้วเราก็กลับโรงแรมเอาของไปเก็บอาบน้ำล้างหน้าล้างตา เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าสู่ร้านที่เราจะไปกินมื้อเย็นวันนี้นะครับ ร้านที่จะไปกินวันนี้นะครับ ชื่อดาวานนะครับ จะเป็นร้านเนื้อย่างนะครับ แต่ว่าก็จะมีอย่างอื่นที่ไม่ใช่เนื้อด้วย ร้านจะอยู่ชั้น 5 ของตึกนะครับ ลอง search Google ดูเผื่อใครจะไปนะครับ ซึ่งร้านนี้สามารถจองล่วงหน้าได้ก่อน 30 วันนะครับ หรือว่าจริงๆสักอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะจองได้แล้ว คือร้านเขาก็ไม่ได้จองยากขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าไม่ใช่แบบว่าไปวันนี้แล้วจองวันนี้นะ อาจจะไม่ได้นะครับ เพราะว่าร้านเขาเป็นมิชลิน 1 ดาว แล้วที่สำคัญที่ร้านเนี่ยมันจะมี minimum spend ด้วย สมมุติถ้าคุณนั่งเคาน์เตอร์เนี่ยขั้นต่ำคือต่อหัวเนี่ยต้องประมาณ 3,000 นะ แต่ว่าวันนี้ที่เขาจัดมาให้ผมก็คือเป็นโต๊ะพิเศษเลยสามารถนั่งได้ 6 คนนะ ซึ่งขั้นต่ำที่จะต้องจ่ายเนี่ยก็คือ 4,000 ต่อคนนะ ซึ่งเราไม่ได้แคร์เรื่องว่ามันแพงอะ แต่ว่ามันเยอะ คือกินแล้วแบบปกติคือเพื่อนผมหลายคนเนี่ยคือแบบกินไม่ได้เยอะแล้วเดี๋ยวนี้ก็คือกินแบบพอประมาณเนาะ คือถ้าราคาสูงหน่อยมันก็โอเค แต่แบบกินแบบอร่อยอะโอเค แต่ว่าวันนี้รู้สึกว่าแบบช่วงแรกๆที่กินก็คือแบบอร่อยมากเลยนะ แบบอร่อยมากๆ แต่ว่าหลังๆแล้วรู้สึกเขาก็บอกว่ามันยังไม่ถึง minimum spend เนี่ยก็ต้องกินต่อไปเรื่อยๆนะ แบบรู้สึกว่าแบบ อิ่ม ซึ่งถ้าใครจะไปนะแล้วคุณเป็นคนทานเยอะอยู่แล้วมันไม่น่ามีปัญหาหรือว่าจริงๆถ้าผมไปรอบหน้าแล้วสมมุติอยากจะไปแก้มือร้านนี้นะต้องจองที่แบบเป็นเคาน์เตอร์ไม่ได้เป็นโต๊ะแบบ private นะสัก 3,000 ต่อหัวเนี่ยผมว่ามันก็ไม่เยอะเกินไปนะครับอ้อที่สำคัญร้านนี้แบบย่างเตาถ่านนะแล้วก็มีคนมาย่างให้เราแบบให้ความสุขมันพอดีสำหรับ ที่มันควรจะกินอ่ะแล้วก็ที่เนี่ยมันจะไม่เน้นว่าเป็นน้ำจิ้มนะคือเขาจะแบบให้ทานกับมะนาวหรือว่าเป็นแบบตัวเกลือหรือว่าบาร์บีคิวซอสที่เขามีมาให้แล้วมันจะแบบไม่ค่อยมีน้ำจิ้มแบบที่กินแบบเนื้อย่างสไตล์แบบที่เรากินอยู่ที่เมืองไทยหรือไปกินที่ญี่ปุ่นอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาพูดถึงเมนูที่ชอบนิดนึงแล้วกันเป็นสลัดเต้าหู้นะครับอร่อยข้าวปั้นย่างนี่ก็ย่างออกมาได้ดีเนื้อใบพายที่เขาเอาไปย่างนี่ก็ความสุกกำลังดีอร่อยมากนะครับกินเพลินมากตัวนี้ทีเด็ดเลยตัวเป็นลิ้นวัวนะครับแบบหนาๆนะอร่อยมากนะครับตัวสเต็กก็ทำออกมาได้ดีนะครับแล้วอันนี้ก็จะเป็นแบบเนื้อย่างหมักซอสบาร์บีคิวของเขานะแม้ว่าจะไม่มีน้ำจิ้มแต่รสชาติก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็มาต่อกันด้วยเนื้อหมู อันนี้เนื้อหมูมันไม่สุกนะครับ แต่เขาบอกว่ามันทานได้ มันมาจากฟาร์มพิเศษของเขา แต่ว่าถ้าคุณไม่กล้าพอคุณบอกให้เขาทำสุกได้นะครับ แต่ว่าตัวนี้ผมก็รู้สึกว่าก็เฉยๆเนื้อมันอร่อยกว่า นอกจากนั้นนะก็ซัดซีฟู้ดนะครับ เขาย่างกุ้งออกมาได้ดีขาดอย่างเดียว น้ำจิ้มซีฟู้ดถ้ามีอีกอย่างนึงเนี่ย ครบจบอร่อย แล้วก็พวกหอยเชลล์เนี่ยที่เขาเอาไปย่างนี่ก็คือดีมากๆนะครับ แล้วก็เมนูปิดท้ายจะเป็นเนื้อชาบูชาบู เขาบอกว่ามันต้องปิดท้ายด้วยตัวนี้เพราะว่ามันจะมีรสชาติที่เข้มข้นที่สุดเหมือนแบบปิดท้ายแบบ fulfill นะครับ อันนี้เขาจะมีจุ่มไข่แดงให้นะครับ แล้วก็ทานกับข้าวชิ้นเล็กๆนิดนึงนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะ คือแบบมันเยอะมากนะ วันนี้แบบอิ่มมากนะ อันนี้ค่าเสียหายของวันนี้นะครับลืมบอกไปนะฮะ ก่อนที่จะมาร้านเนื้อเนี่ย เราจะเดินผ่านร้านชานมไข่มุก ซึ่งเป็นร้านแบบ original ของชานมไข่มุกที่ไต้หวันนะครับ จริงๆมันมีหลายสาขามากนะครับ เผื่อใครผ่านแถวไหนก็ไปลองละกัน แบบเหมือนมาไต้หวันทั้งทีก็ต้องมาลองของ original ซะหน่อยนะครับ ฝั่งตรงข้ามร้านเนื้อเนี่ยมันจะมีห้างใหญ่อยู่ห้างหนึ่งนะครับ ซึ่งในห้างเนี่ยมันจะมีมูจิสาขาที่ใหญ่ที่สุดในไทเปอยู่ด้วยนะฮะ แต่วันนี้ไม่ได้มีเวลาให้แวะนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปเดิน night market ที่ซีเหมินติงกันต่อ ที่ไต้หวันนะครับ กีฬาบาสก็ถือว่าเป็นกีฬาฮิตชนิดหนึ่งเลยนะครับ วันนี้ผมมาแวะที่ร้านจอแดนนะครับ แล้วตอนนั้นที่ไปก็คือลูก้า2ออกพอดี ก็เลยมีโอกาสได้จัดมา1คู่ครับ ก็เดินอยู่แถวนี้สักพักหนึ่งก็ไม่รู้จะซื้ออะไรนะครับ ก็รู้สึกว่ามันก็คล้ายๆเมืองไทยราคาก็ไม่ได้ต่างกันมาก ขี้เกียจหิ้วกลับนะฮะ ก็เลยกลับที่พักดีกว่านะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอชม part 2นะครับ